เรื่องย่อละคร รตีลวง เมื่อการเสียชีวิตแบบกระทันหันของพลโทพิภพ พิษณุกาญจน์ ทำให้ภิไธยลูกชายคนเดียวต้องตามหาฆาตกรที่ฆ่าพ่อ ภิไธยมั่นใจว่าต้องเป็นฝีมือของกมลทิพย์ เมียสาวคราวลูก อดีตคนรักเก่า ซึ่งหนีหายไปกับชายแปลกหน้า ภิไธยจึงโยนบาปทั้งหมดให้กับชฎาภาร น้องสาวของกมลทิพย์ ที่บูชาภิไธยเหมือนเทพเจ้า โดยไม่รู้เลยว่านี่คือกลลวงของกามเทพที่จะร่ายมนต์ผูกเขากับชฎาธารเอาไว้ ซึ่งเส้นทางแห่งความรักความแค้นครั้งนี้ ยังมีปิ่นนภา บุตรสาวผู้มีพระคุณของภิไธยเข้ามาพัวพัน และทำให้ทุกอย่างพลิกผันไปสู่ความเลวร้าย อย่างที่ไม่มีใครคาดคิด เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามชมได้ในละคร รตีลวง ออกอากาศทุกคืนวันจันทร์อังคาร เวลา 20:30 น.ทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 หมายเลข 33 ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ